คนที่ได้ประโยชน์นะครับจากการปรับครม.ครั้งนี้ที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนในการปรับคณะรัฐมนตรีแต่ว่าแหมได้บารมีและอำนาจแกร่งที่สุดก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ต้องพูดเช่นนี้เพราะว่า ร้อยเอกธรรมนัสเองเนี่ยนะครับสามารถผลักดันคนของตัวเองนะครับก็คือคุณอรรถกรนะครับสิริรัตยากรนะครับเป็นสสแปดริ้วนะครับสสฉะเชิงเทรามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สำเร็จนะครับทั้งทั้งที่โควต้าตามเดิมเนี่ยนะครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ก็คือคุณไผ่ลิกนะครับแต่ว่าคุณไผ่ลิกเนี่ยครั้งนี้ ครับติดปัญหาคุณสมบัติเหมือนกันเพราะว่าคุณเศรษฐาเองอาจจะไม่เสี่ยงนะครับก็เลยก็เลยไม่กล้าเสนอคุณไผ่เข้ามาแต่ว่าทางพรรคเองนะครับก็มีการเสนอคุณอนันต์ผลอำนวยสสกำแพงเพชรนะครับมาเป็นสำรองแทนซึ่งในที่ประชุมเนี่ยนะครับคุณวรเทพรัตนากรซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับตอนนี้ไปอยู่กับลุงป้อมประกบติดอยู่กับลุงป้อมก็พยายามจะดันคุณอนันต์ผลอำนวยเนี่ยนะครับเข้ามาเสียบนะครับ ซึ่งถ้าว่าด้วยตามความอาวุโสแล้วเนี่ยคุณอนันต์ก็เป็นสสมาหลายสมัยนะครับดังนั้นเนี่ยลุงป้อมก็ไม่ขัดก็พยายามจะดันคนนี้มาแต่ด้วยความเซียนทางการเมืองมีบารมีทางการเมืองมากเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็ดันคุณอรรถกรศิริรัตยากรนะครับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีจนสำเร็จถามว่าครั้งนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสดันได้สำเร็จก็เหมือนกับว่าพลังของร้อยเอกธรรมนัสในพรรคพลังประชารัฐก็เหนือกว่าบิ๊กป้อมอย่างแน่นอนนะครับเรื่องนี้มันก็ทำให้เห็นว่าทำไมร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถึงสามารถดันได้สำเร็จแล้วที่ดันได้สำเร็จก็คือว่า ดันมาอยู่ในกระทรวงเกษตรไม่จำเป็นต้องไปอยู่กระทรวงพาณิชย์พอมาอยู่กระทรวงเกษตรก็เท่ากับว่าก็เคลียร์คุณชัยยาพรหมานะครับรัฐมนตรีช่วยเกษตรจากพรรคเพื่อไทยออกไปเลยนะครับเดิมเนี่ยถามว่าทำไมต้องเคลียร์เพราะว่าคุณชัยยาก่อนหน้านี้เนี่ยตอนมาอยู่กระทรวงเดียวกันกับคุณธรรมนัสเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการแบ่งงานมีการท้วงติงให้ผู้ใหญ่ในพรรคแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย ก็สามารถเคลียร์ผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยได้และก็เหมือนกับว่าครั้งนี้เคลียร์คุณชัยยาพ้นออกไปคุณชัยยาถูกปลดนะครับ พ้นออกไปแล้ว คนที่จะมาแทนคุณชัยยาก็คือคุณจิราพรสินธุไพรซึ่งเดิมจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเข้ามาอยู่กระทรวงเกษตรนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ทางเพื่อไทยก็ยอมร้อยเอกธรรมนัส ดันคุณจิราพรในสสน้ำเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเห็นไหมครับว่าร้อยเอกธรรมนัสมีพลังแค่ไหนนอกจากนี้นะครับ ก็มีการย้ายคุณอนุชานาคาศัยนะครับจากพรรครวมไทยสร้างชาติปลดออกไปเหมือนกันแล้วเอาคุณสุชาตินะครับชมกลิ่นนะครับจากพรรครวมไทยสร้างชาติไปอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์แทนแล้วไม่เติมนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับไม่เติมคนในกระทรวงเกษตรก็เท่ากับว่าร้อยเอกธรรมนัสครอบครองรัฐมนตรีเกษตรแต่เพียงพรรคเดียวพระผู้เดียวด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแค่แบ่งให้รัฐมนตรีช่วยซึ่งมาจากพรรคเดียวกันคนของตัวเองมานั่งเพื่อเป็นองค์ประกอบเฉยๆเท่านั้นก็นี่เป็นการแสดงเห็นว่า ร้อยเอกธรรมนัสมีพลังมากกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับกว่าจะได้มาเนี่ยคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับพยายามต่อรองนะครับทั้งๆที่มีพลังเข้มแข็งมากนะครับในเพื่อไทยแต่ก็ไม่เอาไม่สามารถเอาชนะร้อยเอกธรรมนัสได้ถามว่าทำไมร้อยเอกธรรมนัสถึงมีบารมีมากขนาดนั้นนะครับก็ถ้า ใครได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องร้อยเอกธรรมนัสนั้นมีความแนบแน่นกับคุณทักษิณเป็นอย่างยิ่งนะครับวันที่คุณทักษิณเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเห็นว่าร้อยเอกธรรมนัส เดินทางไปต้อนรับและประกบ แล้วก็ดินเนอร์ด้วยกันด้วยซ้ำไปนี่แหละครับพลังของร้อยเอกธรรมนัสที่จะต้องจับตามองกันต่อไปเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้น ชื่ออยู่ที่พรรคพลังประชารัฐแต่ตัวนะครับอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่กับคุณทักษิณนะครับและที่ผ่านมาก็ มีปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับที่เคยมาอยู่คือเดิมเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาก็อยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนแล้วก่อนที่จะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐฉะนั้นเนี่ย วันนี้บารมีของร้อยเอกธรรมนัส แน่นนะครับยิ่งใหญ่ปรับครม.ตัวเองอยู่ที่เดิมแต่สามารถยึดกระทรวงเกษตรได้ทั้งกระทรวงนี่แหละครับเป็นคนที่ถือว่ามีอำนาจบารมียิ่งใหญ่พอสมควรในรัฐบาลเศรษฐาครับ ก็แน่นอนแหละครับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยยังไงเนี่ยนะไปอยู่ตรงไหนเนาะก็ ถูกโฟกัสตลอดเวลานะครับยิ่งไปอยู่กระทรวงเกษตรนะครับซึ่งแน่นอนมีพื้นที่รับผิดชอบมีโครงการต่างๆมากมายครั้งนี้ก็แน่นอนว่าฝ่ายค้านก็คงจะเล็งแล้วครับถึงเรื่องสปก.อย่างนี้นะครับที่ผ่านมาที่โคราชก็มีปัญหากันนะครับและก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าประวัติอะไรต่างๆเนี่ยของร้อยเอกธรรมนัสเองเนี่ยแม้ว่าวันนี้ ไม่มีการถูกนำมาขึงพืชนะครับในทางการเมืองเนี่ยแต่ว่าก็ยังอยู่ในในโฟกัสนะครับที่พรรคฝ่ายค้านเองอาจจะหยิบมาถล่มได้ทุกเมื่อฉะนั้นเนี่ย การที่ อยู่ในตำแหน่งสูงยิ่งสูงก็เหมือนยิ่งหนาวนะครับและก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่ากระทรวงเกษตรมีผลประโยชน์มากมายนะครับและก็คนในพรรคเองก็จ้องอยู่นะครับแล้วก็การที่ร้อยเอกธรรมนัสเขาเรียกว่าได้อำนาจมากทำให้คนในเพื่อไทยเองก็น้อยใจนะครับไม่ใช่ไม่น้อยใจนะครับการเมืองเนี่ยพอไปให้ความสำคัญอย่างนี้คนในพรรคเองก็ เริ่มจะคิดมากเหมือนกันนอกจากนี้ คนอื่นๆพรรคอื่นๆนะครับโดยเฉพาะฝ่ายค้านเองนะครับก็แน่นอนว่าการทุบธรรมนัสที่เป็นจุดอ่อนอยู่แล้วเนี่ยก็ก็ถือว่าจะโฟกัสได้ถูกจุดกว่าและก็ยิ่งสร้างกระแสให้กับฝ่ายที่มาตรวจสอบได้มากขึ้นฉะนั้นเนี่ยต้องจับตานะครับว่าการเปิดประชุมสมัยหน้านะครับ พรรคก้าวไกลเองซึ่งผมว่าก็เตรียมแล้วล่ะเรื่องเรื่องเรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่างๆที่คุณธรรมนัสเนี่ยไปดำเนินการอยู่เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นปมร้อนนะครับที่อาจจะถูกหยิบขึ้นมาและถูกวิพากษ์วิจารณ์ อาจจะทำให้คุณธรรมนัสเองเนี่ยนะครับถึงแม้จะมีอำนาจมากอะไรมากนะครับอาจจะโดนถล่มหนัก ถึงขั้นที่อาจจะเป็นผลลบให้กับรัฐบาลก็ได้ในอนาคตนะครับ